สวัสดีค่ะ พบกับช่องกกอกสเตชันนะคะ ตอนนี้กิจกรรมของเจนเฮิร์บจัดที่ร้านกาแฟกกอกค่ะ ไปรับชมนะคะ
เราแนะนำให้ FC นะครับโทรเข้าไปสอบถามที่ตัวเจ้าของบริษัทเองเลยนะครับ เราไม่เราจะไม่พูดอะไรเยอะนะครับ เราพูดได้แค่ว่าเป็นยาสีฟันเจนเฮิร์บ
ได้ตลับละสิบบาท
ครับ
ลุงพลนะครับถ้าซื้อไปใช้ลุงพลได้ พูดพูดยาสีฟันสมุนไพรได้ไหม
ได้ค่ะ ยาสีฟันสมุนไพรอ่านตามนี้ได้เลยค่ะ
อ๋อเขียนอะไรอยู่
ครับตามแบรนด์นี้เลย
นี่ค่ะ ยาสีฟันสมุนไพรเจนเฮิร์บ
ยาสีฟันสมุนไพรเจนเฮิร์บค่ะสวัสดีค่ะ พี่แดง
งงกันอยู่
ค่ะ ว่าใครเหรอคะ
ยาสีฟันสมุนไพรเจนเฮิร์บพูดได้เต็มปากเลยค่ะ เพราะว่าอันนี้เราก็จดทะเบียนจากสาธารณสุขกาฬสินธุ์ค่ะ
มาที่ซีขอเลี้ยงกาแฟเจ้า
ก็อย่าลืมกาแฟกกอกด้วยนะครับ
กาแฟ กาแฟให้ทีซีหน่อยหนึ่งแก้ว
นะ FC ท่านใดนะ ถ้าเข้ามาตอนเนี้ย อยากสั่งกาแฟกกอกก็โทรมาได้เลยนะครับนะครับ วันนี้ร้านกาแฟกกอกเปิดบริการนะครับ
ฟังค่ะไทยคลิปนั้นตั้งแต่น้องไอซ์ยังทำข่าวอยู่เลย อ๋อครับนานมาก
อืมนี่เห็นไหมตั้งแต่น้องไอทำข่าวถูกต้อง
นะครับ FC เขาดู
อืมใช่ใช่ค่ะ
สวัสดีนะครับ
แสดงว่าเขาใช้แล้วด้วยตั้งแต่
ใช่แล้ว
คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับนะหากมีข้อสงสัยนะครับ ในตัวผลิตภัณฑ์ยาสีฟันนี้นะครับ เชิญเชิญเข้ามาได้เลยนะช่องก็
มีช่องนี้คอมเมนต์มีคอมเมนต์ช่องนี้
สวัสดีค่ะ FC สงสัยเรื่องอะไรคอมเมนต์ได้เลยค่ะสอบถามได้นะคะ
ถ้า FC ท่านใดอยากให้ยูทูบเบอร์นะครับที่ติดตามช่องนะครับ ได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ ก็สามารถระบุชื่อช่องได้เลยนะครับ
อ่าชวน FC คุย
ใช่ค่ะ
นะครับ
บ้างนะอืม
เราก็จะสะสม
นะครับ
ยอดไว้ค่ะ อ่าสิบห้าวันเราก็จะตัดคอมให้ แล้วหนึ่งเดือน เราก็จะตัดยอดไอ้สะสมให้อีกทีค่ะ มันจะมี rate อยู่นะคะ ดูด้านหลังนะคะหนึ่งเดือนได้อะไร
อุ้ย
ด้านหลังจะมีอ่า
ด้านหลังให้ยูทูบเบอร์ไปอ่านดูเอาครับ
มีเก็บมีเก็บปลายทางไหมมีค่ะ
อ่านดู
เก็บปลายทางสั่งสองตลับนะคะ
ค่ะได้ค่ะ
สองตลับสี่ร้อยบาทลดเหลือสามร้อยแปดสิบ
รีรีวิวแล้วบอกเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งครับ เข้ามาทีหลังไม่รู้เรื่อง
นะ
เบอร์เบอร์โทรใช่ไหมคะ
เลย
ผมนึกว่าจะถามข่อยข่อยนึกว่า
ไม่บอกทั้งหมดแหละทั้ง อะไร
คนเยอะกาแฟ
อ่านเลยครับ อ่านชัดๆดัง ๆ เลยครับ ให้ทะลุไปถึงนู่นแหละดาวอังคารเลย
นี่ค่ะค่าจะส่งห้าสิบนะคะสองตลับลดเหลือสามร้อยแปดสิบ
จากยอดขายทุกตลับนะคะ
จากราคาสี่ร้อยบาทค่ะ
ฟัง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 
ลุงพลจะได้สิบบาทค่ะ
คนฟังก่อน
จากยอดขายทุกตลับลุงพลจะได้สิบบาทค่ะ อ่า ราคาปกติตลับละสองร้อยบาทแต่ขายครั้งละสองตลับค่ะ ได้ส่วนลด
สวัสดีค่ะพี่ริน พี่แววสวัสดีค่ะ
ยี่สิบบาทลดเหลือ สามร้อยแปดสิบบาท
เฮ้ย
บวกค่าส่งห้าสิบบาท
เก็บ
รวม
เก็บ
add
เป็น
ปลายทาง
ไลน์แอนก็ได้นะคะศูนย์แปด
สี่ร้อยสามสิบบาทเก็บ
เก็บปลาย
หกสาม
เงินปลาย
ทางครับ
สี่หนึ่งเก้า
ทางค่ะ
เก็บเงินปลายทางครับ
ห้าค่ะ
แต่ถ้าซื้อยกแพ็คแบบนี้ค่ะ
ครับ
ได้ส่วนลดพิเศษออกไปอีกค่ะ
ก็เดี๋ยวแอดแอนสั่งให้ในไลน์กลุ่มนะคะ
จากราคา 2,000 บาทก็ ลดเหลือ 1,700 บาท แถมมีฟรีค่าส่งอีกด้วยนะคะ
อยากกินกาแฟกกอก
แต่ถ้าซื้อยกสองแพ็คแบบนี้ค่ะ
ห้ากล่องเก้าร้อยเก้าสิบคุณแจ็ค
ยี่สิบตลับมูลค่า
มีอะไรมาให้ลุงไหมครับ
4,000 บาท ลดเหลือ 3,000 บาทค่ะ ฟรีค่าส่ง
วันนี้ไม่มีนะครับ แต่ว่ามี
อ่าสนใจก็ติดต่อมานะคะ เบอร์โทร 0 8 7 8 8 9 9 4 9 7 ค่ะ
ศูนย์แปด
อีกเบอร์หนึ่งค่ะ
นะคะ
0 9 3 4 7 1 6 4 5 3 ค่ะ หรือเข้ามาทางเพจก็ได้ค่ะ ยาสีฟันสมุนไพรเจนเฮิร์บค่ะ ลองใช้ดูนะคะ เพราะว่าสรรพคุณเนี่ย
สมชาย
ไม่สามารถจะอวดอ้างได้ค่ะ ต้องลองใช้ดูค่ะอ่า จะมีกลิ่นหอมแล้วก็รสเย็นค่ะ
คือสรรพคุณเนี่ย คุยให้ฟังไม่ได้
คุยให้ฟัง
อยากรู้โทรมาถาม
ค่ะ
นะครับจะตอบให้
แล้ว ก็ฝากเข้าไปดู
ครับ
คลิปเอ่อลุงพลรีวิวสินค้าด้วยนะคะ ชื่อคลิปป้าแตนชวนลุงพลเข้าห้องน้ำค่ะ
ป้าแตนชวนลุงพลเข้าห้องน้ำไปดูคลิปวิดีโอนะครับ
เข้าไปทำไมอ่ะ
เข้าไปทำไมจะได้เห็นเลยค่ะว่าลุงพลเข้าไปทำอะไรในห้องน้ำ
อ่าตอนนี้นะครับ FC ที่จะสั่งนะครับ ยาสีฟันตอนนี้ติดต่อทางช่องทางช่องยูทูบเบอร์ของท่านโทรมาเลย
ค่ะ
อ่าแต่ละช่องนะครับ
สวัสดีตอนบ่ายค่ะ
ช่องต้นฮักกกอกนี่โทรมาเลยครับ โทรมาตาม
เป็นของพี่เจนค่ะ
ให้ค่าคอมไปเลย
ตัวนี้ค่ะ เจนมาจากพี่เจนค่ะ herb คือสมุนไพรค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าพี่เจนผลิตเองค่ะ จดเอ่อทะเบียนขึ้นทะเบียน
เป็นยา
กระทรวงสาธารณสุขเรียบร้อยแล้วค่ะ
เป็นของพี่เจน
เป็นของพี่เจนเองค่ะ ไม่ได้ผ่านใครไม่ได้สั่งจากใครค่ะ
ค่ะพี่เจนพี่เจน
ผลิตจากสมุนไพรค่ะ ก็เลยใช้คำว่า herb เจนนี่คือชื่อของพี่เจนเป็นชื่อเล่นของพี่เจนพี่เจนชื่อเจนจิราค่ะ
พี่เจนจิรานะคะ
มียูทูบเบอร์ที่ยังไม่ได้เบอร์ชัวร์มีไหมครับ
พี่โอฟูดและยักษ์สวัสดีค่ะ
สองกล่องเลยสามพันนะครับ
กล่องเล็ก
นิดหน่อย
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้ก็รับไม่ใช่เขาออเดอร์มาแล้ว
ใช้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณ
นะครับช่วยออเดอร์หน่อยนะครับ ใครจะซื้อครับ
อันนี้ผมเคยทดลองแล้วใช้ดีมาก
ดีไหม
ดีมาก
สี่พันเหลือ
เชื่ออย่างหนึ่งว่าถ้าถ้าทุกคนลองใช้เองเราเราจะพูดออกมาได้ว่า
ใช่วันนี้ขอให้ไปทดลองแปรงดูนะคะ
กลับกลับถึงบ้านดีเนี้ยลองใช้
คำอธิบายอีกเยอะ
ไอ้กล่องเล็กๆนี่เขาเรียกว่าอะไรกล่องเล็กๆอ่ะ
หนึ่งตลับ
หนึ่งตลับ
หนึ่งตลับนะ
แต่ว่าเราขายครั้งละสอง
ที่ที่เขาโทรมาแล้วมีคนรับ
ใช่แต่ตอนนี้พูดอยู่ยังไม่รับเลยแต่เบอร์
ใช่ค่ะ เป็นเป็นตัวเดียวกันค่ะของพี่เจนที่ที่เป็นคลิปที่รีวิวนะคะ
โทรกลับ
ใช้นิดเดียวค่ะใช้นิดเดียวค่ะพี่สมศรี
เดี๋ยวถ้า FC ท่านใดโทรศัพท์เข้ามานะครับ ถ้าพี่ไม่มีคนรับนะครับ ตอนนี้พี่เจจะติดต่อกลับไปนะครับติดต่อกลับไปนะครับ
อ๋ออันนี้บอกด้วยค่ะให้ช่องไหนนะคะ
ใช่ค่ะเป็นตัวเดียวกัน
เขียนลงไปเลยว่าเราให้ช่องไหนเราจะเก็บยอดสะสมให้
ใช่ค่ะตอนนั้นเห็นลุงสัมภาษณ์อยู่ใช่ค่ะ จนลุงพลเข้าห้องน้ำนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ไปดูคลิปย้อนหลังที่นั่นได้เลย
เขียนเขียนเขียนผิดผิดบ้างก็ได้นะครับ
เขียนดีๆด้วย
พี่วนาสวัสดีค่ะ
โอ้ยผมเขียนกับไอ้ต้นฮักกกอกอ่ะ
ค่ะ
เอาเอา
อ่า โอเคนะคะ ตอนนี้ก็คือบรรยากาศ
แบ่งกันให้คนละตลับเนาะ
นี่ค่ะ
ขายยาสีฟันเจนเฮิร์บนะคะ
สองร้อยนะคะ บาทตลับละสองร้อยบาทนะคะ สนใจติดต่อได้
ทุกตลับมีรายได้เข้าหาลุงพลสิบบาทนะคะ
ให้เลยเด้อ
นี่ค่ะลุงพลได้สิบบาทนะคะ
เอาผมให้
โปรโมชั่นสำหรับ FC ลุงพลลุงเขาแถมแก้ว
คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกกอกสเตชันค่ะนะคะ
แม่สัสีคะแถมแก้วค่ะ ใช่ค่ะ แถมแก้ว นี่กาแฟแถมแก้วนะคะ
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ